ห้า ขั้นตอนมีอะไรบ้างก่อนสักปากนะคะ แล้วต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างก่อนเข้ารับบริการค่ะ สวัสดีค่ะแอดมินสกายนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณลูกเกดค่ะ
ค่ะคุณลูกเกดคะทำไมต้องมีการงดแอลกอฮอล์ก่อนเข้ารับบริการสองวันล่ะคะ
แอลกอฮอล์เนี่ยเป็นตัวกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะคะ ทีเนี้ยไปกระตุ้นมันก็จะทำให้สารคัดหลั่งไหลออกมามากขณะสักนะคะ อยากให้งดก่อนเพื่อผลลัพธ์หลังลอกจะได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์หรือลูกค้าที่ป่วยเป็นโรคประจำตัวสามารถสักปากได้ไหมคะ
ส่วนคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์นะคะ ก็คือทางร้านจะให้งดให้บริการทุกกรณีเลย ส่วนลูกค้าที่มีโรคประจำตัวอย่างอาทิเช่นเบาหวาน ความดัน เป็นโรคหัวใจ ก็คือเกดอยากให้ลูกค้าค่ะปรึกษาคุณหมอก่อน เพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้าเองเช่นกันค่ะ
ค่ะคุณลูกเกดคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะศัลยกรรมหรือว่าอยากจะฉีดปากควรสักปากก่อนหรือว่าควรทำศัลยกรรมก่อนดีคะ
ถ้าให้เกดแนะนำนะคะ ก็เกดจะแนะนำว่าอยากให้สักปากก่อนจะดีกว่านะคะ
ค่ะ
อยากให้งดศัลยกรรมอาทิเช่นฉีดฟิลเลอร์ทำปากกระจับอย่างนี้เป็นต้น เว้นห่างกันอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะคะหรือกรณีลูกค้าทำมาแล้ว
ค่ะ
ก็คือเว้นห่างกันอย่างน้อยสองเดือนเป็นต้นไปค่ะ
แล้วก่อนเข้ารับบริการต้องมีการบำรุงปากยังไงบ้างคะ
แนะนำว่าให้บำรุงปากด้วยลิปที่มีส่วนผสมของวิตามินอ ีหรือลิปมะพร้าวก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้จะให้ความชุ่มชื้นที่ริมฝีปากได้ดี
สำหรับลูกค้าที่รับประทานวิตามินอยู่แล้วและลูกค้าที่ป่วยเป็นโรคประจำตัวยังต้องทานยาบางชนิดควรงดก่อนเข้ารับบริการไหมคะ
ให้งดเป็นบางประเภทนะคะอาทิเช่นงดวิตามิน
ค่ะ
คอลลาเจน หรือยาที่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือด
ค่ะ
ถ้าลูกค้ามียาที่ทานอยู่แล้วเป็นประจำ ปรึกษาก่อนเข้ารับบริการจะดีมากเพื่อความปลอดภัยของตัวลูกค้าเองนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการเตรียมตัวเบื้องต้นนะคะ ก่อนเข้ารับบริการกับเรานะคะ
หากลูกค้าท่านใดสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาได้ที่แอทข่าวเก้าเก้าได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ